คนเร่ร่อนหรือพวกที่ต้องการ
โอ้ วันนี้อยู่กับรายการไร้สาระไปวันๆมีสาระเป็นบางวัน วันนี้ผมจะมาแจกซีดหมู่บ้านนะครับ เป็นซีดที่หมู่บ้านสองหมู่บ้านมันอยู่ติดกันนะครับ ซึ่งแม่งทางเดินทับนาข้าวนะครับผม มา อย่างแรกเพื่อนๆต้องพิมพ์ตามผมนะครับ
ถูกกัสซีเวียจับกุมเมื่อปี
รอปุ่มขึ้นก่อนเอา
ข้อหาเผาคลินิกทำแท้ง ฟังนะไม่ก็ตามเที่ยวไปจุดไฟเผา
มา ซีดมันก็มีอยู่ว่า
ใช่ไหมสมาชิก
1388582293 มังนะ ผมน่าจะจำถูกแหละ
เมื่อคืนคงหนัก
แล้วก็กดสร้าง
มันเรียกว่าปาร์ตี้สละ
นะครับ ก็ รอไป ความจริงจากภาคที่แล้วนะครับผมภาคประมาณ ภาคเก่าๆอ่ะ ภาค 0.11.0 ก็ยังมีหรือว่า ใครเซฟไว้ก็ลองไปพิมพ์ซีดนี้นะครับ มันเป็นหมู่บ้าน4หมู่บ้าน
เปล่าพวกวางเพลิง
อันนี้เขาจะตัดออกไปแล้วนะครับ ความจริงเป็น4หมู่บ้านติดกันนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะใหญ่เอาการเลยทีเดียว
ปาร์ตี้สละโสดเมื่อคืนหรือเปล่า เออทำไมมาที่แบทเทิลครีก นายเข้าถึงอารมณ์โกรธได้ดีนะแต่เป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่ลำบากใจต้องแสดงด้านลบ
มา แต่สิ่งที่ผิดพลาดไปเมื่อภาคที่แล้วนะครับ ก็คือ
โรแมนติกนั้น
ไอ้อะไรเตาไฟมันไปไหม้
ของตัวเอง
ไปทั่วครับ แบบไหม้ทั้งหมู่บ้านนะ
มันเป็นสิ่งสูงสุดของ
แต่ภาคนี้เขาแก้ไปแล้วครับ
พูดด้วยอะไร
เนี่ย
เป็นคำคมจากแอนเชโลเมื่อคืน
เอาหลัก
เขาตายตั้งแต่ศตวรรษที่17แล้ว เนี่ยเจอแล้ว
มา
ไมเคิลเจมส์รอสซี่
นี่ครับเราก็จะเห็นหมู่บ้านนะครับ
เขาเมื่อ2 ปีก่อน
หลังจากนั้นเราก็จะ ค่อยๆเข้าไปสำรวจ
ใส่เขาเรื่องยักยอกเงิน พวกเขาทะเลาะกันรอสซี่ต่อยคู่หูแล้วเผาร้านอาหารด้วยระเบิดขวดซึ่งหุ้นส่วนเขายังอยู่ในร้านเขา ชื่ออะไรนะจำไม่ได้
โอเคครับ มาต่อ มันตะกี้โทรศัพท์ผมมันเด้งไป นิดนึงนะครับ โอเค พอมาถึงตรงหมู่บ้านครับ ก็ยังไม่มีอะไรผิดแปลกนะครับ ทุกอย่างยังโอเค ทุกคนยังเดินตามปกตินะครับผม เราก็จะไปต่อนะครับ แล้วก็มาเจอกับไอ้นี่ครับ
เสียหาผู้ว่าเลยดีกว่านะ
แม่
พอจะรู้ไหมเมื่อคืนเขาอยู่ไหน
บ้านเป็นอะไรเนี่ย
บอกแล้วผมจะได้อะไร
ดูครับหมู่บ้านแม่งเจอเหล็ก แล้วก็นี่ครับผม
ช่วยเขา
แม่
คนมากพอ
บ้านมันสุดยอดจริงๆ เอาดินไปปูเป็นหลังคาบ้านเลยหรือ
อยู่ไหน
บ้านแม่งเจ๋งนี่มาเลย นะ มาครับ วิธีนับก็คือว่ามีกี่หมู่บ้านติดกันนะครับ นับตรงอะไรนะอ่างน้ำกลางหมู่บ้าน
เธอก็โทรมาบอกว่าเราไปด้วยกันไม่ได้
อันนี้ อันที่หนึ่ง
หลังจากนั้นเธอก็ไม่โทร
อันนับไว้อ่างที่หนึ่งนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับหมู่บ้านนี้ แล้วก็อีกอย่างนะครับ มันจะมีโรงตีเหล็กแค่ อันเดียวใช่ไหมตอนหนึ่งหมู่บ้าน อ่ะอ่างที่สองเฮ้ยเดี๋ยว เรามีสามหมู่บ้านติดกันปะ ผมขอไปดูตรงนู้นก่อน
จะถามไปทำไมล่ะครับ
อ้าวมีสามหมู่บ้านติดกันเหรอ
อะไรเมื่อเช้านี้
ไม่ดิตรงนั้นน่าจะสุดแล้วนี่
คุณอยู่แถวนั้นเหรอ
อ้าวมีอีกนะครับ อ้าวอ่างที่สามครับผมมีสามหมู่บ้านนะครับ ความจริงมันจะมีหมู่บ้านที่สี่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่มีทางทำร้ายคีรี
ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยตรงที่โล่งๆเนี่ย ความจริงมันมีอีกหมู่บ้านนึงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่คนสร้างตัดออกไฟมันจะเริ่มลามมาตรงนี้แหละ เราก็จะไปดูนะครับว่า ให้คุณไปดูกันเองดีกว่า ในโรงตีเหล็กมีอะไร อาชิบหายแล้วอะไรเนี่ย
เป็นกันเองแล้วก็อารมณ์ขันทำกับข้าวเก่งด้วย
แม่ดีนะอันนี้เป็นหิน
เธอไฟไหม้ ถูกไฟไหม้เหรอแย่จังนะ
โอเคครับ สำหรับคนที่อยากเล่นเอาชีวิตรอดแล้วแบบ ไม่ต้องหาของไม่ต้องหาบ้านเยอะเกินไปก็ มานี่แหละครับ แต่ปัญหาเดียวนี้ครับ คุณต้องป้องกันซอมบี้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าคุณจะ ที่นี่เป็นอ่างล้างหน้าซอมบี้ที่ดีดิ นะครับผม โอเค ก็ขอตัด part แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บาย